เอาสวัสดีครับมาถึงการ์ดพรีเมียมของเรานะครับแมตช์ชิง
สุ่มตัง
ได้คู่ชิงแล้วครับเป็นคู่รักหักเหลี่ยมโหดนะครับคู่ไอ้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไม่ใช่คู่รักขอโทษ
คู่รักคู่รัก
ผมพูดผิด
เอาอีกเอาอีก
ชิงเลย
อันนี้ว่าเรียกว่าตั้งใจ
ผมพูดผิด
ตั้งใจ
อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะแข่งนะครับเราแข่งเกมเดียวนะ ก่อนแข่งพี่ประชาสัมพันธ์นิดนึงว่า อ่าพี่มีไลฟ์ยังไลฟ์อยู่นะครับทาง Shopee นะครับ ไลฟ์สองทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งนะครับลดครึ่งราคาเลยครับแต่ลดสูงสุดแค่ร้อยเดียวครับเดือนนี้ทาง Shopee ให้ร้อยเดียวส่วนวันที่เก้าเดือนเก้าจะให้สูงสุดลดลดสูงสุดได้ร้อยห้าสิบนะเอามา เดี๋ยวแนะนำคู่พ่อเข้าเข้าเข้าแข่งขันก่อน มา
เดี๋ยวพี่
สายมือพี่ตาหายไปนานเอาอะไรมาเล่นตา
อืมเด็กอะไรวะเนี่ย นุบาทามะ
นูบารู้สึกว่าพรีเมียมนี่เข้าชิงยากเหมือนกันไหมตา
เนี่ย
คนแม่งเล่นเยอะเหมือนกันวันนี้
เด็กร้านนี้มันเก่งครับ
ทุยมึงอ่อนมากกว่า ไอ้อุ้มอีกตัวครับมาพี่อุ้มครับอุ้มกว่าจะเข้ามาได้นี่ยากครับอุ้ม
ครับแก๊ป เมื่อเหมือนทุกครั้งครับ
เดี๋ยวนี้ไม่เข้ายากอย่างวะ
ทุกครั้ง
ผูกขาดอยู่แล้วผูกขาด
เออ
ทุกครั้ง
ปิดคลิปไปเลยเห็นเจอคลิปนี้
มันผูกอะไรล่ะ
ไอ้ที่ไอ้ที่ได้จะแพ้เลยไอ้ที่ได้
ปิดเลยมันมาแชมป์
มันไม่เข้าชิงมาหลายรอบแล้วเนี่ยโดนมาหลายรอบแล้ว
จะแพ้เลย เริ่มเริ่มเริ่มมีเด็กแปลกใหม่เยอะขึ้น
อ่ะว่าไงเอาอะไรมาเล่นเหมือนเมื่อกูไปถามแล้วแกนบูอยู่แล้วล่ะ
วันนี้เอาแกนบูครับแกนบูครับแกนบู ดูรักผมอะ เดี๋ยวจะมีของเสริมแล้ว
เมียรัก
ลูกรักมันก็เกินไปนะ
เอามาเฮ้ยแกนบูวีเก่งตอนไหนวะไอ้แฟง
เก่งตอนที่บอกต่อไปก็จะออกครับ
นี่ไงครับ V A ศูนย์เจ็ดเนี่ยครับ
ในรถ
ไม่ไม่ไม่อ่าภาควีอ่ะมันรู้สึกจะมีแกนบูเก่งนะไอ้บอลชุดไหน
B B T ศูนย์เก้า V B T ศูนย์เก้า
อ่าโยนเลย
ฉันบอกการบูเก้า
อ่าศูนย์เก้าแกนบูจะแรงนะครับบอกเลยเอาเลย
โยนเลยนะ
บอกเลยพลิกโลกอ่ะ
มากกว่าลงก่อน
เอา
ถ้าถ้าเลขเหมือนกันเบิ้ลคูณสอง โอ้ยตายตาย ทางขวามือครับพี่อุ้มเราลงก่อนนะครับพี่อุ้มจอมดราม่านะครับ วันนี้อย่าดราม่านะไม่เอานะอุ้ม
นะผมก็คิดอย่างนี้อย่านะ เอาเลย
คือคู่นี้เขาเรียนเรียนมาที่สถาบันเดียวกันนะครับ
อีกแล้ว
สถาบัน
อยู่ชั้นเดียวกัน แล้วก็ เพื่อนรักทางเรียนโหดนะครับ ไอ้อุ้มเนี่ยเวลาตาวเขาเข้าชิงเข้าอะไรอุ้มชอบแช่ง แต่ว่า
อืม
โอ้โห
แต่เวลาอุ้มเข้าชิงอะไรตาวมันเชียร์ด้วย
ไอ้ตาก็แช่งเหมือนกัน
พี่ยืนยัน
พี่
ใจจริง
พี่
รู้ยังไง
ใจจริง
ยืนยันเลยว่าตาวเชียร์มึงไอ้อุ้มพี่บอกเลย
ดูยังดูอย่างนี้ก็รู้แล้วเป็นคนยังไง
เห็นไหม
ดี
เนี่ยนะไอ้อุ้มชอบมองคนอื่นอย่างเงี้ยมึงชอบเอาตัวเองมาตัดสินคนอื่น
นี่
อ่ะโอ้ยอ่ะอันนี้ดราม่าเองเลย
เอาเริ่มดราม่าแต่หัวแล้ว ผมเปิดหัวเลยว่ะ
ดราม่าตัวเอง
เอาละ
เปิดหัวเลยกู
รถทัวร์เลิกไปละ
รถทัวร์รักกระตูพี่พงษ์
คันนี้ว่านะ
จอดเอียดจอดเอียด
คันนี้ว่า
นะครับใครนะครับรอพรีเมียมนะครับวี
คันนี้ตัว อะไรวะเนี่ย
ศูนย์เจ็ด เจอกันแน่นอน
อะไรครับเกี่ยว
แล้วก็พี่จะบอกการ์ดออกนะครับ
อ่านครับ
ใครมันคุยฮึมฮึมฮึมวะ
จัวครับ
น่าดิ ข้างนอก
ไลจัว
อ่ะนี่เลยข้างหลังนะ
แควชิว
พี่เอ่อแวนการ์ด
สกิล
ลีลี
ทิ้งจั่ว
มันรอมันรอ
ทิ้งจั่วหรือจั่วทิ้ง
รอมัน skill ก่อน
ทิ้งจั่ว
ทิ้งจั่วโอเคทิ้งจั่ว
แวนการ์ดภาควีนะครับรี reprint นะครับ อี บี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ออกวันพุธที่ยี่พุธที่หกนี่เลยนะครับเดือนเดือนเดือนเนี้ยวันพุธนี้ออกแล้ว แล้วก็ พุธที่ยี่สิบจะเป็นบัตตี้ไฟนะครับ
เข้าเลยครับ
จี ดี พี ศูนย์สาม เอ้ย จีซีพีทีศูนย์
ที่พลังแวน
ผ่านแล้ว
สามนะครับ
คาเทนจัว
แล้วก็แวนพรีเมียมของเราเนี่ยแวนเนี่ยนะ ออกวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น วี เอส ศูนย์เจ็ด เสริมพรีเมียมล้วนๆนะครับ
ลงสกิลทิ้งมือหนึ่ง
ออกตอนภาค V แต่เสริมพรีเมียม
โม่สอง หยิบอะไรก็ได้หนึ่งใบที่ไม่ใช่ตัวเองขึ้นมือ
เนี่ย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 แวน V ตอน บี ที ศูนย์เก้าเนี่ยตัวเนี้ยอย่างเถื่อน ขึ้นมาตีกี่ทีวะแฟง
ชุบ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 
ชุบง่ายด้วยเนี่ย
สี่เวฟอ่ะ
ชุบง่ายด้วย แอดแม่งตั้งกี่หมื่นเนี่ยตามดอกวะใบละสองพันวะ
เก้าพันครับ เก้าพัน เด็กใส่สแตนลุ้นซะหน่อยจะเป็นไรไหม
พลัง
นั่นไง
โอเค
อ่าไม่ต้องเลยคราวนี้โลภมากอดแดกเลย
โม่สองครับ
โอ้โห
อุ้ยไม่เหลืองเลยเว้ย
บวก
บอดบอดบอด
บวกสี่พันกับสิบสามครับ
เข้าไหมไม่เข้าดิ
เข้าเอ้ยเช็คได้เข้า
ไม่ได้เข้า
เฮ้ยไม่เข้าหรอก
แปลก
คิวครับออแวน
โอ้ย
ว้าว อยู่บ้างดิลูกดอ
เฮ้ย
อ่านครับ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อ้าว
หมายถึงเขาหรือเรา
เราก็ใช้ได้นะ
ดีเหรอว่าตกสอง สอง damage แล้วแม่งหน่อยได้ trigger
ได้จอหยิบหมด
ดอพีจี
เข้าโซ่
เอาเอาดอไปแลกกันหนึ่ง damage ใช่ไหมอ๋อ
จั่ว
แล้วแต่ถ้าบางทีใบเดียวเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะแฟรงค์
บวกหกพัน
เราจะได้มีคีชิวสามหมื่นนะครับของดี
เข้าโซ่
นี่ไงแต่เห็นแจ็คได้บ้า
จั่ว
แนะนำมากคนเล่นโพสคนเล่นได้โปรเทคกับคนใส่คีชิวสามหมื่น
ใช่นี่แกมบูเนี่ยสนใจคิดสลับมือ
รอเลยเด็ก
คนโลภอ่ะ
อุ้มบอกว่า
เฮ้ย
มีนี่สามใบครบนะครับ
อุ้มบอกว่าพรีเมียมเนี่ยที่ของเขานะครับใครอย่ามายุ่ง
ลิกอื่นหรือเปล่า โอเคให้ดูด้วย
เห็นไหมกลัวแพ้แล้วอยากชนะนะจริงหรือเปล่า
ผมจำไม่ได้ผมเคยเจอเด็กนี้นานแล้ว
มันจัดให้แท้ๆจัดให้แท้ๆขายก็แพง ขายตอนเก่ง ขายตอนเก่ง
ก็มันเก่ง
ตอนนี้ตอนนี้
แล้วก็ขายตัวเก่งจริงแล้วแล้วก็อีกหนึ่งสัปดาห์เขาก็
ตอนนี้ไม่เก่งแล้ว
คือ
แบนแล้วไง
พอไอ้อุ้มขายปุ๊บอีกสองสัปดาห์แบนเลย แบนตัวอะไรเกียรติสี่ชื่ออะไรนะ
เออ ไม่ครับห้ามใส่ด้วยกันใช่ป่ะ
ทำใส่ด้วยกันไอ้มือ
แค่ห้ามใส่ด้วยกันเฉย
กาเมียวกาเมียว
เหลือสี่
ไอตัวไอตัวรีมือให้เหลือสี่อ่ะ
จำเมียวของผม เล่น
ชื่ออะไรวะ
กาเมียว
จาเมียว
กาเมียลคองโก
โอ้ยตัวนี้หุ้ยไอ้เตาชอบหุ้ยเก่งว่าขายไอ้อุ้มมันรู้อยู่แล้ว
ง่ายเด็กง่ายแดงกัน
ไม่ไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดน
ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวห้าม
มือจั่ว
อุ้ยจริงจัง
ไม่
ไม่แต่ว่าผมจำได้ว่าพี่อุ้มเขาบอกก่อนนะว่าอาจจะโดนแบนนะ
เขาบอกบอกแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่
บอกแล้ว
นะสองสัปดาห์ไง
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดด้วยเหรอเท่าไหร่กันบ้างนะ
สิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดสิบห้าสิบห้า
โอเคสิบเอ็ดก่อน
อุ้มไปยอมแพ้ไปแล้วก็หายกันที่มึงขายของมันไป
ยอมแพ้ไหมหายไหมหายไหม
สิบห้า หายเลยหายเลย
เข้าเข้า
เฮ้ยยอมไม่ได้ให้เข้า แล้วมึงก็ทิกเห็นไหม
ชี้พลัง
เฮ้ยอ๋อไม่ต่างกัน
เข้าไหม
เออสิบห้า
โอเค
เข้าไหม
ตีพื้นตีพื้น
สุดยก
ยกโอเคครับ
หายครับ
ผ่านยัง ก็เตือนจวดนะ
ครับครับ
ไอ้อุ้มเนี่ยถ้า damage มันน้อยเนี่ยมันจะแผงฤทธิ์ได้มันจะ
โปรเทค
มันมันเกมมันช้าแล้วมันแต่มันถ้ามัน damage น้อยเนี่ยโคตรแรงเลย damage มันเนี่ย เอ้ยน้องนี่วงอะไรเนี่ยสเวตเซ็กทีนเหรอ
ใครก็ไม่รู้
อะไรแป้งซีบิ๊ก
ใช่ไหม อ้าวเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ้าวอ้าวอ้าวอะไรมึงเนี่ยไอ้แฟง
บีมเซนเซบีมเซนเซพูดผิดพูดผิด
คาวัตหนึ่งครับสกิ
แป้งซี
บีม
ลแวน
บิงได้ไงนะ
เซนเซ
ไปไกลเลย
โมสี่
ตกลงใครเนี่ย
บีมเซนเซ
ไอ้ดีมเซนเซเฮ้ยบีมเหรอ
บีม
ชุบ
บีม
เฮ้ยพี่ไม่รู้จักจริงเนี่ย
สองตัว
บีมลำแสงหรือเปล่า
ไหนดูดิ
เป็นนักพากย์ด้วยครับ
มันเหรอภาคภาคตัวไหนมั่ง
ครับ <laughs> มิโครุในแวนการ์ดแล้วก็ ไม่รู้ไม่ออกแล้ว
มีคนรู้ที่ใครอ่ะ
อ้าวเหรอ
ฮะ
รู้ที่ใครอ่ะ
อ้าวไม่รู้ก็ไม่ต้องรู้ไม่ต้องไม่ต้องอยากรู้หรอก <laughs> มุ้ยโครุในแวนการ์ดไง
นี่
ก็พูดแล้วในแวนการ์ด
อ่าคุยอะไรกันเนี่ย ไอบอลคุยเขาไม่ได้ยิน
สองสี่หกแปดเก้า
มีลายเซ็นด้วยนะมีการ์ดลายเซ็นด้วยนะ
เก้าใบ
แปด ดีป่าวะ ไม่ดี
เนี่ยยึกยักยึกยักเนี่ย
อือฮึ
เนี่ยยึกยักอย่างนี้ไงไปแข่งทีมแล้วไม่ได้ไปเลย
อือฮึ
อันนี้ออกไปเกะกะเอาจีออกไปนะพี่เห็นละจีออกไป
ลงครับสกิลทิ้งมือหนึ่ง
อันไหนจีมึงเนี่ย เออเอาออกไป
โอ้โหเอากองเบลเลอร์เลย
โอ้โหกูนึกว่าดรอป ไอ้กูนึกว่าเด็กให้จั่ว ไอ้แฟงมึงฟึดฟัดฟึดฟัดข้างกูนะ
โมสอง
ระหว่างมาติดกูนะไอ้แฟง
เอาอะไรก็ได้ขึ้นมือ
พี่ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายตอนเนี้ย ไลฟ์ทุกวัน
สอง
ต้องรักษาสุขภาพนอนวันละสองชั่วโมงพอ
สี่ แปดสิบ สองสี่หกแปดสิบนะ
ตอนนี้ ส่วนลดมันลดได้เท่าไหร่นะครับ
ส่วนลดเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแต่ว่าลดสูงสุดหนึ่งร้อยบาท <coughs> ที่สำคัญก็เรามาเจอที่ไลฟ์ได้นะครับ
อันนี้เมื่อตีบวกหมื่นห้า
มา
ว้าว
จะกลายเป็นยี่สิบสี่
คุย
ตีเสร็จดีทายตัวเองจวนหนึ่ง
<coughs> มาคุยกันมาคุยกันหน่อยว่าอยากได้อะไร
แมนเท่าไหร่
แวนตอนนี้มีดอกเกินสิบจะบวกหมื่นหนึ่ง
ใช่ได้
อ่าพี่มีของดีมาครับนี่
เป็นห้าเป็นห้าพอนะ
ลืม แข่งไว้หลายคลิปแรกคลิป
อันนี้เป็นยี่สิบสี่นะ
นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่โชว์
โอเค
เดี๋ยว
ของก่อนเดี๋ยวมึงอะเดี๋ยวพวกมึงขายของก่อนนี่กล่องมาเจ็ตตะเลลี่สัญลักษณ์สิบปีนะครับอันนี้ต้องแพงหน่อยเพราะว่าพี่ฝากเขาซื้อมาใบละร้อยสามสิบนะครับ
เท่าไหร่ ยี่สิบปี
กล่อง
ไปดูได้เออแล้วกล่องก็ใบละปะล่ะกล่องเรียกเป็นไร
ยี่สิบสี่
กล่องเรียกเป็นกล่องละหน่วยอะ
บวกหมื่นห้าครับ
กล่องใบอ๋อโอเค
ไอ้แฟง
กล่องหนึ่งหน่วย
อ้าวเหรอโอเค
ของภาษาไทยพวกมึงเรียนไงวะ
ไม่การไม่การไม่การ
ทายตัวเองจวนหนึ่ง
กล่องละหน่วยเป็นใบเปล่า
หรือ
อี เอล
อันนี้บวกหมื่นครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
นะครับขอนะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบสองเป็นเท่าไหร่นะยี่สิบเก้าได้หนึ่ง
อืมไอ้เชด
ยี่สิบเก้าใจเย็น ใจเย็นยี่สิบเก้า
เช็คกี่ได้สองได้ตามกูอะไร
ได้ครับ
ยี่สิบเก้าครับ
โอ้ยมิดเลยเหรอ อันนี้เกรดเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย
มิด มิดแล้วมั้ง
หมื่นห้ามีละ
มีเหล้าหมื่นห้าเนี่ย เห็นไหมโหได้เดียวก็พอแล้ว
อืมไม่เดียวก็พอแล้ว
โอ้หนาวเลย
เออเปลืองเอากลับไปด้วยกันไป
เออคืนคืน
กูให้
เท่าไหร่
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดใบสิบเอ็ดคูณสองยี่สิบสองยี่สิบสองกับสิบสอง อ่าสามสิบสี่
สี่
เฮ้ยปล่อยมันบวกเลย
สามสี่สามสี่สามสี่
ปล่อยมันบวกกูไม่ช่วยมันบวกปล่อยมันบวก
เงาจัด
โอเคทันละ
ปกติปกติพี่พงษ์จะบอก
ไม่บวกครับ ธรรมดากูบวกแต่กูอยากรู้ความเร็วมันเท่าไหร่
บริการ
บริการ
ไอ้แฟนก็คิดนานเลยนะมึงเนี่ย
เรื่องผมคิดไปแล้ว
ถ้าสมมติมาห้ามขอห้ามใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหม
ไปสไตล์ไหม
ไป ไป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 
ตาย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 
สไตร์
ตาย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 
ห้ามขอก็คือห้ามขอ
คนในคน
บอกเลยว่าปิดในไลน์ที่สองสไตล์ที่สองแต่ว่า
ได้ได้
จะเป็นไง
มืออุ้มมันหนา เดี๋ยวมันเอา protect มา
ถ้ามันถ้าเราเลือกไปนี้เป็นไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเอออันนี้ผมอยากรู้
ว่าไง
ก็ก็ลงมาทีก็
มันมีตัวที่บอกว่าห้ามขอสมมติเขากด skill call แล้วถ้าก็ห้ามขอก็เลือกใบอื่นอย่างเงี้ย
อ่า เออว่าขอได้ไหม
ก็สูญสลายไปเลย
เดี๋ยวดิ
มันคอไม่ได้อะคงต้องเลือกใบอื่นอ่ะ
ก็บอกห้ามคออ่ะ
ไม่มันมันมันบอกห้าม
เออ
normal call วะ normal อันนั้น skill จาก
อ๋อโอเคอ้าวหนักกว่าเก่าอีกโอ้
skill จาก skill
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไงนะเอาใหม่ดิ
ห้าม normal call
ห้ามห้าม normal call ห้าม call แบบวางเฉยๆอ่ะอันนี้มาจาก skill การ์ดไง
ใช่ใช่ใช่ดึงได้ดึงออกมาได้ ใช่วะ
การ์ดนี้ไม่สามารถถูก normal call ได้เออถูกแล้วห้าม call แบบปกติอ่ะ
ไม่แล้ว protect อะ ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แต่ถ้าเกิด ถือนั่นอยู่สองใบทั้งมือถืออยู่สองใบ
จับมือก่อน
แล้วแล้วดอกเป็นสิบ
ยกสั่งมาสองใบ บวกหมื่นบวก
มันได้ skill ด้วยเออใช่มันได้
บวกคีบวกมือบวกคีด้วย
skill ด้วยลืมไปแล้วนะ
เขาโซ
เอาลง
ไอ้ตอนนี้ยังไม่บังคับเหรอวะ ขอลงสไตล์สองใช่ไหม
ยังยัง
ไม่ตอนนี้บังคับ
ในตอนนี้ก็ได้แล้ว
ลำลำอยู่ลำ
แต่ว่าเขาลำก่อนเขาลำก่อน
แต่ยังไม่บวกหมื่นบวก
อยากอยากอยาก
ไม่เอามือเอามือมาไล่อะ
อยาก
เอามืออุ้มมาไล่อะยังไม่บังคับเหรอ
มาคอมาคอฮะ
เอาในมือมาคอ
เอามาคอพูดผิด
ทำได้แต่ว่าจะไม่บวกหมื่นบวกคี
แต่ไม่ทำเหรอ
ทำทำทำ
ทำทำ
เขากำลังหาของ
หาของแต่มันหาไม่เจอแล้วเอาเลย
อ๋อ
มาขอต่อไปครับพี่
อืมพี่คิดก่อนนะน้องแป๊บนะ
โบกหมื่นไหม
บวกแค่ห้าพัน
บวกแค่ห้าพัน และคีเดียว
อ๋อ
พี่อย่างนี้ก็แล้วกัน
ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่หรอกแต่ก็อยากจั่ว
บวกห้าพันด้วยใช่ป่ะ
บวกห้าพันเลย
ชาแล้ว
ใช่แล้ว
มันยาวไปยังไงวะอะไรนะ
เอาละ เดี๋ยวเรามาเอาตีก่อนเลยตัวหลังนะ
ปังแรง
ก็พอเลย
โอ้ยแรง
เอาพัง
ก็พอเลยตี
มือสี่
เป็นสี่ของห้าบาท ห้าบาท
เขาไปเลยแล้วกันเชือด
ครับพี่ไม่เอาแล้วให้เขาอยู่
จั่วหน่อย แหม
ไม่ดีเหรอ
มันมัน
ก็ดีแล้วนะ
มันก็ใช้ได้อะ
เออ
มันก็ใช้ได้แต่เราอยากได้ดีกว่านี้ไง
โอ้โห
โอ้โหชนะเลยไหม
เจสเคล
ว้าว
สามใบครบนะพี่
ครับพี่ครับเอาเลยครับ
ครับอ่ะครับ
สวัสดี
รอดแล้ว
ผมผิดตัวผมผิดตัวโทษทีโทษที ไงกัน
ผมเนี่ยผมจะเตือนด้วยนะเนี่ย
โอ้ยพอนี้เอาดีเข้าตัวแล้วเราอ่ะ
อุ้มมึงอยากชนะไอ้อุ้มมึงอยากชนะเอาไปใช่
เดี๋ยว เมื่อกี้ให้มาเนี่ย
เอามันเตือนมันเตือน
ทิ้งตัวทิ้งทิ้งตัวทิ้งตัว
เตือนเลย ก็ไม่เข้าใจว่าโซ่ไง
ก็ดีนะเอา ดีถูก
สิบห้า
โอ้ยเบาจ่องเลย
ตีแบบน่ารักเมื่อคืน
ตีแบบเบาหยองเลยอะ
แต่คือเราเนี่ย
อย่าแบงค์หนัก
นี่เลยเอาไปเลยหมื่นห้าครับ
อยู่ตรงนี้แหละตัวเนี้ย
ใช่เลย
ว้าว
เข้าเลย
เนี่ยมึงดูนะ
เออคิดเลย
ว่าเนี่ยเห็นไหม
เย้
บอกแล้วจั่วมันไม่ได้ทิกกับเวิร์กเลย โดนอีกแล้ว
นี
โอ้ย่คี
มึง
โอ้ยหนักแล้วหนักแล้ว
โดนอีกแล้วมึง
พลัง
เอาเยอะเยอะโอ
โดนอีกแล้วมึง
้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พลัง
เฉยเลยวะ
สามขี้เหรอ
เออ อยู่ดีก็เด
หนึ่ง
กลายคำว่าผิดพลาดเลย
บไร
สอง
โอ้ยชี้ก็มามั่ง
สาม
ชี้พลังโอ้โห
มาแล้วใบหนึ่ง
แล้วไงอะมาแล้วไง
โอ้โหสามที
เขาสามทิกอะ
อืมหนักเลย
ต้องนับต้องนับไหมหรือปล่อยเลย
ไม่เกี่ยวแล้ว
นับนับเราต้องนับเผื่อกันไว้
เออใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย โอ้โห
เล่นได้อย่างนี้นี่ normal ไง
ต้องนับอีกเหรอ
อ่า
อ่านับดิ
สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสองสี่สองห้าสอง
สอง
ห้าสองตัดไปทิ้งนึงนะตัดไปทิ้งนึง
เหลือสี่สอง
สี่สองก็ยืนปกติอ่ะขอสามหมื่นกับหนึ่ง
สี่สอง
สามห้า
หนึ่งบาท
สามห้า
ขอบคุณห้าเลยพี่
อ๋อปล่อยเลย เดี๋ยวเฮ้ย
เอ้ย
ว่าไง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอเทค
ถอยครับ
ขี้หืม
นี่
ผ่านจ้า
อืมไม่เป็นฮิว
มาผิดจังหวะเลย
หืมเยอะไม่ชอบเลย
เอาเว้ยเอาเว้ยไอ้อุ้มมึงยังไม่เก่งด้วยเอาแล้วนี่สไตล์ยังเนี่ยอุ้ม
ไปครับคุณสไตล์แรกไง
สไตล์แรกเอาแล้ว
ไม่เก่งด้วยประเด็นนะ
เอาแล้วมึง
โดนเช็คโม
เด็กเด็กเด็กอุ้มนี่มีมีมันแข็งแกร่งนะแต่ข้อเสียคือ
ช้า
มันช้าครับ
ผมก็ช้า
คาวัตเลยครับ
ผมก็ช้าใช้ได้เหมือนกันนะแค่เมื่อกี้แค่โม้ไปหน่อย
นี่
ขี้โม้อะไรได้เรื่องโม้จริงๆ
อุ้มรู้สึกมันจะไม่ประสบความสำเร็จในการแข่งเลยเลยนะอุ้มมึงเนี่ย
อยู่มาดีมาดี
รู้สึกที่ฟอร์มตกนะอุ้มช่วงนี้
เท่าไหร่นะสี่ไข่ใบ
พี่อุ้ม top form มาตอนนี้
ใบใครอะใครใบไง ก่อน อยู่ใกล้กัน ย้ายไป มาห้าครบยังห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชุบสูงสุด สองตัว
ตั้งสองตัวเลย
ตั้งสองตัว
ผ่านยังอุ้ม
ไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
อุ้มผ่านยัง
อย่างครับอย่าง สองตัวตั้งสองตัว
เฮ้ยห้า damage แล้วนะอุ้ม
คงไม่ใช่มังกรใช่ไหม
ตอนนี้เลยนะ
แล้วก็ชุบสองตัว
เอาควิกคิวออกไปดิ เออแล้วก็เอาเกรดสี่ตัดไป
ดีเลย ดีเลยเซไป
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเกรดสี่เองอะ เอาไว้ตรงช่องอะไรให้เห็น
เห็นว่าง่ายกี่ใบ Nice draw
อืมแล้วมังกรอีกตัว
เราบอกเดี๋ยวปล่อยให้บุตรทุเรียนเลยไป
อืม
เราโชว์ไปนี้มันดูเนี่ยรู้จักปะเนี่ย
ฮอลโลครับ
อุ้มรู้จักปะเนี่ยไปเนี้ย
ฮอลโลฮอลโลฮอลโลครับตัวสไตล์ครับ
จบเธอมึงตายแน่อุ้ม
น่าดิ
มึงเจอ แฟรงค์สไตล์ที่สองจะเก่งกว่าอีกใช่ไหม
ใช่ถ้าจะเก่งขึ้นเรื่อยๆต่างจากผมที่ตอนนี้
หมดแล้วหมดเซตสองสไตล์ก็หมดเลยใช่ปะ
ไม่เป็นไรเลยแหละ
เออมึงอดให้อยู่อ่ะอุ้มสองสไตล์ โอ้ยเบาหยอง
อ่ามีดรอปเกินสิบบวกห้าพันครับเป็นสิบสี่
เฮ้ยเกินแล้ว
โอ้ย
นับไหมนับนับดรอปไหมเกินสิบไหม
โอ้ยทำไมมันแรงเขาอุ้ม
ได้ไหมแรงไหมโอ้โห กลัวเลยนะ
<laughs> แรงกลับไม่อยู่เลยมึง
สี่ไอตัวนี้ตีเท่าไหร่
อ่านะครับสิบหกยี่สิบหก โดยชุบมาบวกตัวละห้าพัน
ขอดูขอดูหน่อยดิ
โอ้
มันใช่
กระชากเหรอกระชากต้องใช้กระชากเกณฑ์หนึ่ง
มันจะไปกระชากกัน
กระชากเกณฑ์หนึ่งกระชากเกณฑ์หนึ่ง
หายอุ้มรู้เว้ยอุ้มแม่งรู้ทันว่ะ
กระชากเกณฑ์หนึ่ง กระชากเกณฑ์หนึ่งเกณฑ์ตัว
น่าเศร้า
โอ้ยอุ้มรู้เขารู้เราเว้ยลบร้อยครั้งชนะร้อยขาแต่ว่าครั้งนี้แพ้
โอ้โหเด็กมันจัดเองกับมือ
แล้วครั้งนี้ไง
เด็กมันจัดเองกับมือ
<laughs> ลบร้อยครั้งชนะเก้าสิบเก้าขา
ขี้ขี้หิว ดอกนั้น
ฮิฮิ
ทำให้เราจนมุมเลย
อยู่ดีก็ชิดเฉย
เราก็ไม่เคยใช้เจนด้วยเนี่ย อืม
เฮ้ยตัวนี้เขาให้ใส่แค่สองใบนะมันปลดมาเหรอ
ใส่สีอะใส่สีปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้ว
มันปลดมาเหรอ
กดตั้งนาน
อ๋อเหรอจำไม่ได้กูทำในรายการนะกูลืม มาหน้ารวมกับไอ้นี่นะ ไอ้ตัวภาควีให้เหลือสี่ใบอะ แล้ว
ให้ลงกันเป็นสี่ใบครับ
ปาเจนก่อนนะ
เออให้เหลือสี่ใบแล้วก็สไตล์มา
เจนเจน
ถึงขั้นเจนเลยเหรอ
ทิ้งมือปะ
มึงกลัวไม่ได้เจนเหรอ
อะไรนะอันนี้เจนหงายเจนนะใบนะ
เปิด
มันมันใช้ไม่ได้
อืม
มันต้องหายใจกลายไปค่าคอร์สก่อนง่าย
ไม่ใช้ มันต้องมีเจนใบค่าคอร์ใบ
ง่ายสีเขียว
อ๋อถูกละหงายหงายเจนใบอีกใบหนึ่งเพื่อน
อะไรก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เจนสีเขียวโอเค
แต่ต้องเป็นสีเขียวละ
อีกใบเพื่อนเรียก
อ่าทิ้งมือถ้าไม่ทิ้งชิวจะบวกสองหมื่นไม่ทิ้งครับเอาเลย
ขอแค่ห้าพันไม่ทิ้งหรอก
ขอแค่ห้าบาทอะให้ได้สองหมื่น
อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
อะไรของมึงในเตามันอยากได้จีเยอะ
จะมาจากจีบีมั้ง
อยากได้นักมากมั้ง
<laughs>
เฮ้ย
มันยิ้มเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นนักมาแม่งเลย นักมาใช้จีกี่ใบวะจีไง
ยี่สิบหกครับ
ครับ
กี่ใบ
ตามไป
จริงๆไปเรียนการทำงานก็ได้แล้ว
เออ
ยี่สิบหกครับยี่สิบหก
เล่นทักมานะเรียนให้อุ้มสะดุ้งเลย
อืมได้ดิก็คือ
เปลี่ยน
เหนื่อยแล้ว
กูไอ้ตัวเดิมเก่งกว่า
ขออนุญาตนะ
ว่าไง
ปลาปลาปลาตรงนี้ดีกว่า
เออ
ใช่ขอห้าบาท
เพราะว่าแบบ
อันนี้
เหมือนกัน
เก็บได้
เหมือนกันห้าบาทหมดจะส่งจะเสพเยี่ยมอะไรมันได้หมดอะ
อันยี่หกอ่ะคุยตรงนี้ดีกว่า
คุยกันยุคกันคุยปัจจุบัน
ไม่ใช่
หรืออยากจะได้แดมนะเอา
กัน
ใช่เราอยากได้ตรงนี้
อาจจะได้ก็ปล่อยง่ายๆแล้วไปกาดแวน
ตีเสร็จมีกี่วะตีเสร็จมีกี่วะ
เออมันจะชุบใช่ไหม
ใช่แล้ว
มันจะชุบใช่ไหม
ใช่ครับ
กูบอกไม่ตีเว้ย
อ๋อดอ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
ตกทิกเกอร์รัวๆ
อะไรวะเนี่ย
โหถ้าเมื่อกี้ที่สี่ใบติดเลยเนี่ยโอ้โห
เลยนะ
โอ้ย กูบอกให้ ใบที่มันดอคือใบนี้
แดงไปทิกอีกสินะ
ว้าว
นี่
ครับ เอาแวนตีครับใบนี้คิเข้าโซส่วนหนึ่ง
แค่จั่วอุ้ม
เดี๋ยวแวนแวนบวกหมื่นหนึ่ง
แค่จั่วอุ้มอ๋อ
โอ้
กลายเป็นยี่สิบเจ็ดครับ
เช็คดีกว่าไหมอุ้ม
ได้เอ้ยไม่ใช่สามสิบเจ็ดครับเช็คดีกว่าใช่
เฮ้ยอุ้มจั่วได้ใบนี้เว้ย
แม่คำนวณผิดพลาด
เฮ้ย
ต้องมีแดมอีกแดมหนึ่ง
เอาอีกแดมเหรอ
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยปล่อยตรงนี้ปล่อยปล่อย
ต้องมีต้องมีอีกแดมหนึ่ง
ของใคร
คืออะไรวะ
ทอนตังค์
ไม่รู้ว่ามันกันเป็นเรื่องอะไรมัน
วิวทอนตังค์บาทนึง
เออ ไม่ให้พี่เลี้ยงพี่เดนเลย
แล้วก็สแตมสี่บาท
ดักมาใช้สองบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย
เออ
เล่นจริงอะ
กูจะกดอันนี้ด้วย
ได้อะไรเนี่ยพวก
อ๋อ
เออมันขาดไปแดมหนึ่ง เดี๋ยวเล่นดักมาไม่ได้
อ๋อ มันก็กันตรงนี้กันโทษ
เอ๊ะ
เฮ้ยแย่แล้ว
จะรักมากเลยจะเล่นตัวนี
จี๊ดเลย
แย่แล้วทำไมเราลำอย่างนี้ล่ะนี่
้
ทำไมเราทำอย่างนี้เสียวแล้วเนี่ย เสียวแล้วเนี่ย
เอาผมเข้าใจเขาแล้ว
เสียวแล้วเนี่ยเสียวแล้วเนี่ย
ใช่มันเล่นจริงนะเนี่ยมันจะเล่นจริงด้วย <laughs> มันไม่ใช่หลอกเลย
เออ จริงเหรอโอ้โห
มันจะเล่นจริงด้วย
เสียวแล้วเนี่ยโอ้ยมีสิทธิ์เลย
ชี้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 
แล้ว
อยากเล่นแต่แต่วางแผนผิดวิธีไปเลย
ใช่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 
อ๋อเหรอทำอะไรวะกูไม่ได้โบไปขายของ
ไม่คือเขาจะเล่นในนี่
ทิ้งนะครับทิ้งนะ
เซรอนดากอน
แซนครับ
อ๋อ
ทีเนี้ยแวนการ์ดมันมี skill ว่าถ้าแวนตีแวนเนี่ยจะสามารถคาราบาลหนึ่งกินเรียกการตัวเองสองเพื่อกลายเป็นพิทักษ์ได้
เมื่อกี้ เมื่อกี้ได้ที่ป่ะ อ่าให้ให้นี่สแตนนะมาแล้ว เพื่อนชี้
กูว่าแล้ว
อืม
พลังนี่ชี้นี่ ใบสแตน
โอ้โห
โอ้ย
เราก็ใช้ย่อยนะ
พลังนี่
ชิบหายแล้วมึง
ไปก่อนเลย
เท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้
อันนี้ม
กี่กี่คีเนี่ย
ี
สิบสอง
อ่าสิบสองแล้วก็บวก
กูถามกี่คีชิบหาย
สองคีย์ครับ ห้า
หายแล้ว
เนี่ยไม่คุยแล้ว
นับเจอกูไม่คุยแม่งี
อันนี้ม สองที่เก่าหนึ่งที่ใหม่
ครับเป็นสองเป็นสองหมื่น
เท่าไหร่นะ
สองหมื่น
อุ้ยแรงจัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยี่สิบ
ไม่เบางั้นนะ
ยี่สิบหกบวกสองหมื่นกลายเป็นสี่หก
โอ้ แล้วกี่คี
กี่เดียว
สี่สิบหก คีย์เดียวตีเซตมีคิวเหมือนเดิมครับ
โอ้โห
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ชุบหนึ่งครับตีเซต
เอาชุบอีกแล้วเหรอ
คาบาชุบหนึ่ง
สามารถสามารถ
สามารถนะทำได้หรือไม่ทำก็ได้
โอ้ย
สี่สิบหกยี่สิบสอง
ทำไมกูไม่เห็นมึงเล่นอย่างนี้เลยวะไอ้อุ้มมาก่อนนะเนี่ย
ยี่สิบสอง
อะไรอะ
กูเห็นมึงชุบไปชุบมาไง
เพิ่งได้สแตนมา
เพิ่งได้สแตนสแตนไง
อ๋อ
ยี่สิบสองสามเจ็ด สามเจ็ดขออีกเท่าไหร่นะหมื่นห้า
ไปมือหนึ่ง
ขออีกหมื่นหนึ่ง
ครับ เฮ้ยทำไมมือแตกอ่ะ
ตีเสร็จครับ
หายแล้วมึง
คาบาหนึ่งชุบหนึ่ง
สเกลร่อน
ไม่รู้เลยว่าใคร
ตายไหมอะไม่ตายอ่ะ
หายแล้วมึง
แต่เขาไม่ตายเลย
รู้ได้ไง
มีสี่เหลี่ยมนะ
เฮ้ยเอามึงจะตายเลยเหรอกราฟมึงเยอะนะอุ้ม
กูไปฟาร์มนี่รออะไรแล้ว
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน สองสี่
ยี่สี่แค่นั้นนะตีเสร็จมีสกิลเหมือนกันนะ
สกิลอะไรอ่ะ
ห้าบาท
เขาอ่าดีทายตัวเองจนหนึ่ง
ตายจั่ว
โอ้ยอยากจั่ว
มันเอาแน่
หิวมือ
โอ้
มันแรงยังไว้อุ้มเด็กมึงนี่
ได้ทิกแต่ได้ทิกเอ้ยได้ทิกสามใบไง
อืมอืม
เขาก็ได้ที่สามอะไรพี่หาจากหนู
ตีเสร็จดีทายตัวเองจนหนึ่งครับ
ว้าว
กลับนะครับ นี่ตายตัวเอง
โห
ตายแล้วก็ไอ้ตัวนี้ไงจำสอง
มาเลยดักมา
ผมผมไม่รู้นะแต่ว่าผมอยากเล่นมานานแล้ว
ยิงเลียกาดทั้งสนามเอาเลยดักมา
เอ อ
แต่ไปหมดเลยทันชัวร์
จีโซนจะหายหมดเลยใช่ ถ้าเล่นนะ
ทำไมอย่างนี้เราไม่เล่นดีกว่าไหมเนี่ยจั่วอย่างเงี้ย
ครับ มันไม่น่าเล่นตั้งแต่เจอเรื่องนี้แล้วครับ เรื่องที่ไม่มีเลียให้เลย
อะไรของมึงวะไอ้เต่า แล้วปล่อยอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
เปลืองด้วยคราวนี้คราวนี้เปลือง
ปล่อยแดมเป็น ปล่อยแดมเป็นว่าเล่นละห้าพันไม่กาด
ขอห้าพัน
พออยากเล่นตอนนี้ไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่ขอห้าพันการเยอะ
เออกาดแม่งกี่หมื่นเนี่ย
พออยากเล่นตอนนี้ไม่อยากเล่นแล้ว ช่าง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 สไตล์สไตล์สไตล์
การ์ดกี่ใบเนี่ยอุ้ม
สองสี่หก
เดี๋ยวเดี๋ยวการ์ดกี่ใบเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
แปดสิบใบรวมโปรเทคครับ
แปดใบ
สิบใบบอกสิบสองสี่หกแปดอ๋อ
แปดใบ
ก็สิบใบรวม
เอาไง
protect ก็
สิบใบ
สิบใบ
ถูกแล้วไง
สิบใบอ่ะ
สิบใบรวม protect
เดี๋ยวนะสิบใบ
ยิงไงตีเลียไหมเอาเลียเอาแวนตีเลียไหมแวนตีเลีย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไล่ก่อนดีกว่าไล่ก่อนดีกว่าไล่ไล่ไล่ก่อนไล่ก่อนไล่ไล่แล้วไม่เอาละไม่เอาละเอา
ดักมาดักมาเลยเอ้ย
protect ขึ้นมาก่อน
เอาไปคือ
เอา protect ขึ้นมาก่อนไล่ก่อนไม่เอาละ
Protect มาทำอะไรวะ
ดูมัน
เพื่ออะไร protect เจอเด็กอุ้มมีประโยชน์ไร
การสเกลดากอน
วิ่ง โอ้
โอ้โหย
เร็วไง
สไตล์หรืออัลติเมทลองพูดให้ฟัง
ดักมามันทำอะไรได้
ยิงเรียกการห้าสามนะครับแล้วก็ยิงแวนการ์ดด้วยแล้วก็หาการ์ดจากโซในแวนการ์ดหนึ่งใบมาไลท์
แวนด้วย เอาเอาไม่ใช่เอามือสามใบ
อ่า
หนึ่งใบเอาการ์ดมือสามใบไปให้มันสามใบหนึ่งใบไลท์ที่เหลือทิ้งลงดอก
อ๋อก็ตัดมือสามใบ
ใช่ตัดมือสามใบก็ตัดบอร์ดทั้งหมด
อ่า ตัดบอร์ดทั้งหมดเลยเหรอครับพี่
ไป ไปไปปกติ
โอเคครับ
เฮ้ยเหลือก็มันจะเหลือเจ็ดใบ แล้วทำอะไรได้อีก
แค่นั้นแหละ
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้
มันเหมาะกับแคนเจอเรียไงดิ๊กนี่มันมี
โอ้ มึงพี่เลนไอ้ตาไปปล่อยแดมอะไรเยอะแยะกาดอะไรเลอะเทอะ
ไม่คือถ้าเจอเด็กเนี้ยตัดเรื่องนักมาออกจากหัวเลย
อืม
เดี๋ยวเราเจอโกได้โกกรีดเลย
โอ้ยก็
ทำอะไรมั่งแจ้ว่ามาสิ
เขาโซจัว บวกหกพันว้าว
ว้าว
แล้วไงดึงยังดึงยังเอาพร้อมยัง
ยัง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 ไม่พอ
ยังไม่พร้อมนะ
ยังยังไม่พอ ตรงนี้มัน skill ว่าอะไร
โอ้
คาถาเคลื่อนย้าย
ลง ทิ้งจั่ว ทิ้ง จั่ว
อืม
หงาย
ตอนนี้เขาเช็คแบบตามเมื่อกี้ ว้าวกบจิระยะ
ทำอะไรได้
เมื่อบงการตีเอามันเข้าโซบวกตัวที่บงการหกพัน
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
แล้วก็แล้วก็ได้จวนหนึ่ง
ใช่แล้ว
โอ้ย
เคาน์เตอร์บัสวันคอมือให้ผมหน่อยครับ
โอเคได้ที่โปรเทคไปก่อนเลย
โอเคเลยเอาไปเลยโปรเทคเลย
กลับที่ของมัน
เทสึบอกลงมาแป๊บเดียวปุ๊บไปละ
บวกด้วยหมื่นหก ไอ้สองหมื่นหนึ่งมาบวกห้าหมื่นห้าประตลาดอันดับแรกบวก
จากสกิลแวนเป็นหมื่นห้าใจนี่หกพันเป็นสองหมื่นหนึ่ง
เป็นสองหมื่นหนึ่ง
อ่ะตียัดเลย
ทันนะตี
โจทย์ได้ปะ
สองหมื่นหนึ่งสองหมื่นห้า
จัว
สองหมื่นห้า
ครับ
สองหมื่นเจ็ดครับ
โอ้โหแรงเหลือเกิน
เออเชือก
เอาเลยครับ
จัว
ว้าว
มึงจะโจทย์อะไรเยอะแยะวะโอ้
โอ้ โห
โอ้นี่คืออะไรโอ้นี่ของดีอ่ะ
ไม่รู้
ว้าวว้าว
โวโวโวเยอามิสเลเกอัมปัสกะ
ก็ดีนะ ก็ดีนะ
โอ้ นี่มันชิทำเป็นนินจาเลย
ทิ้ง
มึงยังจะจ่วยอีกเหรอ
ง่าย
ง่ายง่าย
ไม่เขาคงคิดว่าแบบว่าทิกคงไม่คงไม่ติดกันแล้ว คงโจน normal รัว
อ๋อก็ใช่ มือ เยี่ยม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  มันตีเลยมันตีเลย
ไม่ใส่ stand ใช่ป่ะ ใส่ป่ะ stand
มันรู้ใส่ไหม
อ่าแล้วพี่พี่ก็ต้องรู้ด้วยตัว
รู้ป่ะ
ฮะ
เอง
เรารู้ป่ะ
ไม่รู้อะไร
พีจีพีจี
เช็ควัน
อุ้ย
อยู่ได้เลย
แหมเสียเสียดายจริงๆไง
อยู่ได้เหรอ
อะไร
เอาเปล่าเนี่ย
อะไรไปชี้อะไรไอ้แฟง
จะใช้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวพูด
เขาแข่งกันอยู่ยุ่งเลยมึง
เออผมมีเยอะไหมอ่ะที่เก็บไว้
อ่าแล้วแต่แล้วแต่
พลังนี้
โอ้โห
ศาสตราจารย์ดับเบิลดอ
ได้ดู ได้ดูมากเลยวันนี้โจก่อน
แกนดับแกนดับ
เว้ยโอ้โห
เอาล่ะ
เอาเก็บขึ้นมา
คนละทิศ ตัวนี้ลงมาเฉยๆแปด แปดเก้าสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
เอาเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดใช่ป่ะหรือว่าไง
สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
โอ้ยเบา
เจน
เสร็จแน่มึงเรียบร้อยแล้วงานนี้ อุ้มสอนให้เด็กมันรู้หน่อยดิว่า
สวัสดี
พรีเมียมในที่ของใคร
ทีนี้ไปที่นี่ของคุณ
อ่าตามดอกใบละห้าพันบวก
อ่า
ไม่ต้องนับแล้วมั้ง
สูงสุดหมื่นห้า
อาจ้าจ้าหมื่นห้า
สามหมื่นสี่หมื่นสอง
จ้าครบแล้ว
อ่ะตี
เท่าไหร่
สิบ ห้าสิบห้าบวกสิบห้าบวกสิบเอ็ด
ได้ได้
ยี่สิบหก
ยี่หก
เจน
ยี่สิบหกบวกหมื่น
เออไปแล้ว
เจนเจน
โอเค
สอนให้เด็กมันรู้หน่อยดิอุ้มไปไง การให้หมดมือเลยเปล่า
โอ้โห
แล้วโปรยมือก็
พอปล่อยหมดมือปุ๊บไอ้นี่มี skill เด้งมาที
ไม่มีแล้ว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 
ไอ้อุ้มลืม ไอ้อุ้มลืม
สิ่งว่าสวัสดหนึ่งครับ
โยนหมดมือเปล่าโยนหมดมืออีกเปล่า การหมดมืออีกเปล่า
แป๊บนึงนะศูนย์ที่มีเกตต่างกันครับศูนย์กับหนึ่งผมเลือกศูนย์กับหนึ่ง
พีจีป่ะ
ไม่ใช่
ค่าคอร์สมันคือไงเจนเหรอ
ง่ายเจนครับ
เออ ทำตามสเต็ปดิ
เอาครับทำไปแล้วนะ บวกอีก สามหมื่น แถม
ฮะ ยก
อะไรยัง
อันครับ
เอาเทจั่วครับ
จบแล้วมั้งอนาคิน
อัติเมสไตล์
มาแล้ว
มันจบแล้วมั้งอนาคิน
มีมั้งเลย
ไปฮิวแดมที่หกเลยผมอะ
ไอ้แฟงนับดอกให้มันได้เสียเวลาเร็วไม่ต้องนับอีก
โอ้
เดี๋ยวมันต้องชุบก่อนเดี๋ยวชุบก่อน
ทำเวลาละ ก้อนละห้า
สองสามสี่
คาบาสองชุบก่อน
ห้า
ห้าก้อนละห้าบอกก้อนละห้า
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
ก็ก็แยกไปดิก้อนละห้าจะได้ไม่เสียเวลา
ห้า
ไม่ต้องเลือกตัวชุบก่อนแป๊บนึง
เออ ออกไหมหมดเลยตัวชุบอะแล้วเดี๋ยวเลือกไว้
สอง สาม สี่ห้า
ตัวนี้ใครขายให้มันวะโอ้มใครขายให้มึงเนี่ย
เกิดละ
มันใช่ไหม
อ๋ออันนี้มันราคาเด็กเลยนี่หว่า
ห้า
อันนี้มันนับอยู่ใช่ป่ะ
สิบ
ถ้าไปนับข้างในข้างนอกนับข้างใน
สิบห้า ยี่สิบ
อื้อหือ
เท่าไหร่ละ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อ่ะ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดคูณสอง
ห้าสิบสี่ เอากลับมาวาง
ห้าสี่บวก
แล้วก็ตายลงดรอปอีก
ห้าสี่บวกสิบสอง
เดี๋ยวได้ทีละหน่อยทีละหน่อย ห้าสิบสองเป็นหกหก
แล้วก็บวกอีกห้าพัน
เป็นเจ็ดเอ็ด
เจ็ดเอ็ด
ว้าว
เหงา
เบาๆไปก่อน
เหงา
จะหยิบเลยนะ
เหงาจับ
เฮ้ย
เฮ้ยคิดหลัง ถ้ามันจะดีขนาดนี้ตอนนี้ต้องฮิวแล้วแหละ
ฮัลโหลนะเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดเอ็ดเป็นเจ็ดสิบสาม
สาม ตัวนี้ชุบอีก
จัดการยัง จัดการยังไงให้อยู่เนี่ยลองนับนี่เคยอยู่
พี่ลองอย่าเพิ่งมายอมแพ้ตอนนี้
ลองกาดก่อนไหม
ลองการก่อน
เจ็ดสิบสามมึงยืนยี่สิบสามนะไอ้ยี่สิบสองนะ
เอาฮิวไว้เป็นจังหวะสุดท้าย ไว้เป็นแผนสุดท้าย
ใช้ตอนนี้แพ้ได้
แผนสุดท้ายใช้ตอนนี้เลย
เอามาฮิวก็รอดไม่รอดอยู่ดีวัดแม่งเลยเสียเวลา
นี่คือใช้เจน
ทิ้งอ่ะอยากให้ทิ้งมือได้เลยเอาไปเลยช่วยเพิ่มพลังให้ด้วยเอาเลยทิ้งให้
เกรดหนึ่งเหรอผมไม่มีเกรดหนึ่งสักตัว
อยากให้ทิ้งหน่อยได้ดิเดี๋ยวทิ้งให้
มึงต้องมีพีจีสักหกใบน่าจะรอด
ทิ้งให้น้องไม่เป็นไร
อีจีหกใบมือเกจีหกหกใบ
ผมไม่มีประโยชน์เลย
ได้อีจีหกใบ
เกรดมีประโยชน์เลยเหรอเนี่ยมึงจัดอะไรมาให้กูเนี่ย
ไม่มีเลยไม่มีทำอะไรช่วย
มาเจนได้กันมันชิวโคตรน้อยเลย
เออ
เจนมึงไม่มีอะไร
มันเน้นมันเน้นไปทางป่วนอะ
อืม
แต่ว่ามันไม่มีผลกับเกรดสาม
เจนมึงไม่มีประโยชน์เลยเหรอ
เฮ้ยคุยกันดิมึงสองคนนะไอ้นุกกับไอ้จีโน่
เงี้ยวเงี้ยว
ตัวนี้เจ็ดสามครับ
เงี้ยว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 ฮยาหิว
เฮ้ย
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 เอาเว้ยทางนั้นไม่แน่เว้ย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ย
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
เฮ้ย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 บวกสองหมื่นเว้ย
เก่งมากเก่งมาก
เฮ้ย
เป็นยืนสามหมื่นสามหมื่นสองเว้ย
เจวิกี้เจนเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เอาเจ็ดห้าเว้ยสามหมื่นสอง
ฮ่าฮ่า ช่วยอะไร
เอา
คิวอีกทีเปล่า
เอาอีก อีกที
อยู่หมดแล้ว
แผนสุดท้าย
เฮ้ยสู้เว้ย
มันยัง
ใบเดียวมึงยังออกเลยฮิว
มันยังเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้า
น่ะยื้อให้ยื้อยื้อให้ยื้อให้ตัวนี้ตียื้อตัวนี้ตี
ใช่ที่ตัวนั้นตีเนี่ย
ยื้อให้ตัวนี้ตี
ห้าเหลือ
ตีของแพง
เหลือห้าว่ะ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะอุ้มเจ็ดห้าเหรอ
ตายด้วยของแพง
อุ้มเท่าไหร่
อ่าเจ็ดสิบห้า
เจ็ดห้านี่อะไรวะสามสอง โอ้ยสี่สี่ สี่หมื่นห้าการมา
สี่หมื่นห้ากันยังไงเนี่ย
จะสิบห้าสิบห้าสองทีสามทีสิ
เลิกกู้บอกเลย
สิบห้าสามทีมือมีชุด
มึงเล่นจัด ตัวกาดให้กูน้อยๆในอุ้มไอ้ตาผลเลย
นี่คือดีที่สุดของมันเลยไม่มีแล้ว
สี่หมื่นห้าสองที
ไม่ใช่สองมั้งเอาสองแค่
ในสองทีไอตอนสามที
สามที
เออเอาตัวนั้นก็สี่หมื่นห้า
จากนั้นมันไม่
ป่าตัวนี้จะตัวนี้
เดี๋ยวมันมันจะชุบมาอีกทีนึง
ชุบเปลี่ยน
เอาชุบ
แผนสุดท้ายโอ้โห
เอาเรียบร้อยครับตบมือหน่อยเร็ว
โอ้จะทิ้งอีกเหรอ
จบแล้ว
ชอบไหมเสียงตบมือชอบไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทะลึ่ง
บอกให้เด็กมันรู้ด้วยว่าเป็นไง
เด็กมันง่ายๆครับเล่นอย่างนี้แหละ
บอกให้เด็กมันรู้ว่าที่ของใคร
ที่ของผมที่ของผม
เออโถ
ที่นี่แกนบู
เสียใจด้วยพี่มัน skill มันเป็นแวนพี่แวนตี
เอา
โอ้โหได้แค่
เสีย
นายต้อง
แวนนะ
เสียเสียใจ
ฝึกอีกหน่อยนะตา
เราจะดีไทยเลี้ยงหมดเลย
แม่ทำอะไรทีอย่างเงี้ยโอ้โหเก่งไป
พวกนี้ก็ตกรอบกันไปหมดเลยนะครับเดินนะพอโอเคไปแล้วอุ้ม
ชิวลงมือลงวันเท่าไหร่
bye bye เว้ยแชมป์ตลอดเว้ยสวัสดีครับไม่ตลอดดิหายไป
ฮะ
มือชิวลงวันเท่าไหร่
พักนึง